เฮ้อ ไม่ได้มาซะนานเลยทำเนียบขาว ท่านนายกล็อบบี้เรียกตัวมามีอะไรก็ไม่รู้ แต่ไม่ชอบสถานที่แบบนี้เลยเนี่ย ต้องแต่งตัวสเนียบเลยเพื่อจะมา เฮ้อ จะแต่งตัวธรรมดาเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าแตะมาก็ไม่ได้แต่งสูทมา โอ้ยเซ็ง ว่าแต่ท่านนายกล็อบบี้อยู่ไหนเนี่ย รู้สึกว่าท่านจะบอกว่าอยู่ห้องที่สามารถเห็นรูปปั้นได้ก็อ่ะเจอแล้ว โอเค ท่านล็อบบี้นะครับ อ๋อ สวัสดีครับท่านนายกล็อบบี้ โอ้โอ้สวัสดี วันนี้ฉันมีเรื่องจะให้ช่วย อ่า ท่านก็มีเรื่องให้ผมช่วยทุกตอนเลยครับ <laughs> เออน่าอย่าพูดมาก เออ พอดีรู้สึกว่าจะมีดาราสาวไอดอลชื่อดังนะ จากญี่ปุ่นเนี่ยจะมาอยู่ในเมืองของเรานะ ซึ่งเขาจะย้ายเมืองมาน่ะ เอ๋ ไอดอลสาวเหรอ คนไหนเนี่ย ต้องน่ารักมากๆแน่ๆเลย เออ นายน่าจะรู้จักนะ เธอชื่อว่า Gibpuri น่ะ เขาบอกว่า เออจะมาอยู่ที่นี่ในอีกประมาณเดือนหนึ่งข้างหน้าน่ะ เขาให้เวลาเราสร้างบ้านให้เขานะ อ๋อ คุณ Gibpuri นั่นเอง อ๋อ ต้องสร้างบ้านให้เขาใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวผมไปสร้างเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ตอนนี้ สิ่งที่ฉันจะให้นายทำอ่ะ ก็คือการทำรูปปั้นของคุณ Gibpuri น่ะ เธอเป็นไอดอลสาวนะจะชวนคนให้มาอยู่ในเมืองนี้ได้มากขึ้นนะ เฮ้ รูปปั้นอีกแล้วเหรอ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวจะทำให้อย่างสวยสดงดงามเลยครับ ผมชอบคุณ Gibpuri อยู่พอดีเลย โอเค โอเค ทำให้เสร็จล่ะ เนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยคนจะได้มาอยู่เมืองเราเยอะๆไง ขอบใจมากนะ โอเค ครับครับไม่เป็นไรครับ เฮ้อ ได้งานอีกแล้วตู เฮ้อ ไม่รู้จะให้ทำรูปปั้นอะไรนักหนานะ แต่ไม่เป็นไร ทำเพื่อคุณ Gibpuri ไอดอลสาวสุดสวยจากญี่ปุ่นทั้งทีนะครับ เราก็ไปทำกันเลย Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์ โอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปิยตายายท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมโอเคโอเคนั่นเองยูฮูนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน Minecraft Project Ukeworld อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เราได้ภารกิจนะครับมาจากนายกล็อบบี้อีกแล้วนะครับให้มาสร้างรูปปั้นไอดอลสุดสวยอย่างพี่ Gibpuri นั่นเองนะฮะเราก็มาสร้างกันเลยนะครับนั่นเราทำที่ตั้งไว้แล้วนะครับให้อยู่ข้างพี่กันเนอร์ดิซึมชาเขียวไอทีเลมอนของเรา <laughs> นี่ครับ โอเค นะครับอ้อก่อนอื่นเราขอบคุณน้องๆนะครับ ที่เข้ามาทำ skin ส่งให้นะครับ โดยวันนี้ผมเลือกของน้องคนนี้มานะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เป็นชุดสูทสุดหล่อเลยนะครับ ใครอยากจะร่วมสนุกนะครับ ส่ง skin ให้พี่นะครับ เพื่อมาเล่นในโปรเจกต์ถัดๆไปนะครับ ก็ให้เมนได้ที่คอมเมนต์ของโพสต์นะครับ อ่า ใน Facebook ของพี่เลยนะครับ ที่เป็น Minecraft นั่นเองจะคลิปไหนก็ได้นะครับผมมาเมนไว้เยอะๆนะครับ ก็อย่าเม้น skin ซ้ำนะ แต่ทำได้หลายๆอันนะครับ ใครที่ยังไม่เลือกส่งซ้ำได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเลือกมาใช้แน่นอนนะครับ ในโปรเจกต์ถัดไปนะครับ ว่ามาถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ เราก็ไปสร้างพี่ Gibpuri กันเลยจ้า เอ skin พี่กิฟเหรอ อืม พี่กิฟจะมีโทนสีชมพู สีแดง สีดำนะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ หลักๆนะ ก่อนอื่นเลยเรามาวัดระยะก่อนนะพี่กันเป็นสี่บล็อกใช่ไหม คนหนึ่งก็สี่บล็อกนะ แต่ทำไมพี่กันดูหนาๆสี่บล็อก แล้วก็ลึก ลึกขาลึกเข้าไปแค่สามบล็อกนะ เอาเอาเกณฑ์ของเต้เป็นหลักแล้วกันนะครับฮะ เพราะว่าของเต้ดูจะสมส่วนดูดีสุดแล้วนะครับ เท่าที่ทำมานะครับ โอเคนะครับ อ่า สีส่วนขาของพี่กิฟก็จะมีเท่านี้นะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ สีดำแล้วก็สีขาวนะครับ สีขาวจะน่าจะเป็นส่วนของถุงน่อง หรือไม่ก็ปลายของถุงเท้านะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็รอพี่กิฟมาบอกแล้วกันนะฮะ แล้วก็ขึ้นไปอีกก็จะเป็นเนื้อนะครับ ว่าเป็นส่วนขาของพี่กิฟนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยต้อง ต้องเอ่อ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องมาอุดรูนี้ก่อนนะครับ แล้วก็วางสีแดงลงไปนะครับ พี่กิฟใช้รองเท้าเป็นสีแดงนะครับ วางไปเลยแปดบล็อกนะครับ อ่า น่าจะครบแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า โอเค ครบนะครับ ชั้นต่อมานะครับของพี่กิฟนะครับ ก็จะ เอ่อ เป็นสีดำนะครับ อ่า เป็นสีดำทั้งหมดกี่บล็อกเอ่ย โอเคนะครับ ส่วนถุงเท้าสีดำของพี่กิฟน่าจะราวๆหกบล็อกนะครับ อันนี้คาดด้วยสายตาล้วนๆเลยนะครับ โอเค แล้วก็มาวางกันนะครับ เป็นสีดำล้วนเลยนะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากก็วางไปเลยจ้า จริงๆ Minecraft มันก็เป็นเกมเสริมสร้างจินตนาการอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบนะครับ ซึ่งเอ่อมันก็ช่วยฝึกได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าแต่ละอย่างที่สร้างมานี่ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ ต่อมาเราเป็นส่วนของที่บอกนะครับ เป็นส่วนสีขาวขึ้นมาหนึ่งบล็อกนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสีเนื้อประมาณสองบล็อกนะครับของพี่กิฟต์อ่า โอเค โอเค นี่ก็ได้แล้วนะครับ ส่วนขาของพี่กิฟต์นะครับ อ่า ยังไม่เสร็จนะ รู้สึกว่าจะเป็นสีแดงอีกสามบล็อกหรือเปล่านะ เป็นสีแดงอีกสามบล็อกนะครับ ก่อนที่จะเป็นสีเสื้อนะครับ สีเสื้อพี่กิฟต์จะเป็นสีแดงนะครับ แต่ว่ามีมิตินะครับ ไม่ใช่สีแดงแบบโดด นะฮะ เดี๋ยวมาดูเทียบกับส่วนตัวของพี่กันนี่ก็อยู่ในระยะเดียวกันเลยนะ นะครับ อ่า แสดงว่าสเกลเราถูกนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ก็ส่วนขาก็จะมีเท่านี้นะครับ นี่ เป็นไง ดูดีนะ ต่อมานะครับ ก็เอาเป็นว่าเราทำขาพี่กิฟให้แบบเป็นบล็อกยาวเลยดีกว่านะครับ ก็ลึกลงมากี่บล็อกนะ ดูของเต้ โอเค ในส่วนนี้ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ก็แค่วางไปนะครับ ให้ครบสามบล็อก โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สำหรับส่วนขาของพี่ Gibpuri ของเรานั่นเองนะครับ ขาเรียวเล็กมากสวยงาม <laughs> พี่กิฟเป็นไอดอลสวยๆจากญี่ปุ่นเลยนะ ต่อมานะครับ เรามาเลือกสีในส่วนของเสื้อพี่กิฟกันนะครับ น่าจะค่อนข้างเลือกยากเหมือนของทุกคนนะครับ เพราะว่าสีนะครับมันไม่ได้นะครับ เพราะว่าอ่า Minecraft มันไม่มีสีเด็กสีน้อย เอ้ย นี่ไง น่าจะใช้แบบของเสื้อเรา เอ้ย ของกางเกงเราได้นะครับ โอเค นี่ ประมาณนี้นะครับ น่าจะมีเท่านี้แหละ สามสีนะครับ ของสีแดงนะครับ ก็มาดูกันว่าของพี่กิฟจะวางสีเป็นจังได <laughs> น่าจะค่อนข้างยาก เดี๋ยวดูตรงนี้ของเต้ดิสีอะไรเนี่ย โอเค สีมาเจนต้า น่าจะไม่เข้านะครับ ถ้าที่ดูนะฮะ โอเค มีสามสีนี้ก็ใช้นะครับ มา เรามาเริ่มวางกันเลยนะครับ สีแรกผมว่าของพี่กิฟน่าจะต้องเป็นสีนี้นะครับ อ่า แล้วก็เท่าที่ดูใน skin ก็จะเปลี่ยนไปแค่ตรงนี้นะครับ อ่า เมื่อไหร่มันจะหมดช่วงฤดูฝนของ Minecraft นะครับ ตกอ้าวตกเอาตกอยู่นั่นแหละนะฮะ ต่อมานะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นสีนี้อีกแล้วนะครับ โอเค แล้วก็นี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ เท่าที่ดูก็ประมาณนี้นะ ไม่รู้ผมใช้สีผิดหรือเปล่านะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าสีมันไม่ตรงนะครับ <laughs> มัน มันเลือกยากนะครับ ในเรื่องของสีของ Minecraft เฮ้ย ผมว่าตรงเนี้ยไม่ใช่แล้วนะ ตรงเนี้ย ผมว่าตรงนี้ต้องเป็นสีนี้แล้วแหละนะครับ อ่า ให้มันดูสวย เราไม่ต้องทำเหมือนเป๊ะก็ได้นะฮะ เราเอาแบบให้สีมันดูแสบๆสักนิดนึงนะครับ อ่า ตรง ตรงนี้ไม่น่าใช่ ตรงนี้ก็น่าจะราวๆนี้นะครับ ดูยากสักนิดนึงนะครับ โดยเริ่มบล็อกแรกน่าจะเป็นสีดีนะครับ เป็นส่วนเสื้อของพี่กิฟขึ้นมา นะฮะ ต่อมาก็ฝั่งนี้น่าจะเป็นสีนี้อยู่นะครับ โอเค ไม่ได้ดิ ต้องเป็น อันนี้ต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ อ่า ก็น่าจะราวๆนี้นะ สามบล็อกแล้วใช่ไหม แล้วก็มาอันนี้นะครับ สีมันมันไม่ได้แหละนะ ตามที่บอกนะครับ เราก็ต้องทำใจและยอมรับมันนะครับ <laughs> ทำสีที่มันมีนะครับ อ่า โอเค ของพี่กิฟต์เรา อ่า ถือ ให้มันเป็น อ่า อย่างนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ เป็นสีเดียวไปเลย ตรงนี้พี่กิฟต์จะมีผมมาปิดนะครับ แต่ว่าผมจะยังไม่ทำนะครับ ทำผมเลยออกมาให้มันดูมีมิติดีกว่า น่าจะสวยกว่านะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ ตรงนี้ก็ถมสีอะไรไปก็ได้นะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้เว้นไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ายัง ยังไม่ถึงเวลาที่จะทำนะครับ มา มาต่อที่บล็อกนี้นะครับ โอเค น่าจะราวๆนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เว้นไว้อีกเช่นเคย เอ๊ะ หรือว่ายังไม่เว้น อ๋อ ยัง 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 อันนี้ อันนี้ต้อง ต้อง ต้องใส่นะครับ อ่า โอเค ใส่เป็นสีนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็สีนี้ยาวขึ้นมา โอเคนะครับ เสื้อพี่กิฟก็จะสี อ่า ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า Minecraft มันทำสีละเอียดไม่ได้ ก็จะได้ราวๆนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะถูกใจพี่กิฟหรือเปล่า แต่ไม่สวยยังไงก็ติชมได้นะครับ ก็ขอโทษพี่กิฟมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ก็พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วนะ นี่ตรงนี้เป็น อ่า ไทยหรือเปล่า ออกแนวไทยนะครับ ไทยเล็กๆสีดำนะครับ ก็ อ่า อันนี้ตรงอยู่แล้วแหละเนาะ ต่อมาก็จะเป็นสีโทนเทาๆขาวๆ เดี๋ยวขอไปเลือกก่อนนะครับ มันมีเยอะมาก โอเค ที่เลือกสีเทามาได้ก็มีประมาณนี้นะครับ <laughs> เยอะเลยทีเดียวเทาขาวอะไรพวกนี้นะครับ เรามาวางเทียบสีแป๊บหนึ่งนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ส่วนในตรงนี้นะครับของพี่กิฟต์นะครับ ตรงใกล้ๆไทยนี่น่าจะเป็นสีเทาออกเทานี้นะครับ นี่เป็นสีขนแกะสีเทาอ่อนนะครับ อ่า นะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ในส่วนของตัวนี้จะเป็นขาวแบบสโนว์เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราจะถมสีอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวสีชมพูมาปิดนะ ก็ผมขอถมเป็นสีเทาล้วน เอ้ย สี สีนี้ละกันนะครับ เพราะว่าน่าจะไม่มีใครเห็น เอ้ย ไม่ใช่ เพราะมันน่าจะเด่นนะครับ จะแยกออกว่าตรงนี้เป็นผมนะ โอเค ต่อมานะครับ เรามาเริ่มจากตรงนี้นะครับ แขนเต้สี่บล็อกใช่ไหม โอเค ก็ใช้สีดินเหนียวนะครับ สีดินเหนียวสีเทานะครับ ต่อมาก็เป็นขนแกะสีเทาอ่อนนะครับ แล้วตามด้วยสี เอ่อ ขนแกะขาวนะครับ หนึ่ง สอง น่าจะขึ้นมาราวๆกี่บล็อกเนี่ย สองบล็อกได้นะ ใช่ไหม อ่าโอเคสเกลเดียวกับตัวพี่กันก็น่าจะใช้ได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ โอเคนะฮะ ได้ประมาณแขนเสื้อของพี่กิฟมาแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็นสีเนื้อนะ แต่ว่าเราเว้นไว้ก่อน เรามาทำความหนาตัวของพี่กิฟกันดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าข้างหลังพี่กิฟจะเปลี่ยนไหม เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ในส่วนหลังของพี่กิฟนะครับ พี่กิฟจะใช้เป็นสีแดงตรงนี้เหมือนเดิมนะ คือที่เราทำไว้แล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีสีนี้นะครับโผล่เข้ามานะครับ เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็เว้นไว้กี่ช่องวะ สอง แล้วก็เว้นไว้รู้สึกจะให้มันอยู่ตรงกลางเหมือนกัน ก็น่าจะตรงนี้แหละครับ อ่า แล้วก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีสีแดงนี้ขึ้นมาอีกสีหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง โอเค นอกนั้นก็จะเป็นสีผมพี่กิฟแหละ อ่า แสดงว่าที่เหลือเราสามารถถมสีอะไรเข้าไปก็ได้นะครับ ซึ่งผมขอถมสีที่มันไม่เหมือนกับชั้นล่างนี่เลยแล้วกัน โอเค จะได้ดูง่ายๆเนาะ ถมจนถึงข้างบนเลยนะครับ นี่ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ ผมก็ถม ถมปิดให้หมดนะครับ ตรงกลางตัวเราไม่ต้องวางก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนหลังของพี่กิฟก็ละไว้เท่านี้นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะมาวางผมอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ยังไงก็โดนบังอยู่แล้ว เอ้ย อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ขอเป็นสีแดง สีแดงแบบข้างๆนี้แล้วกันนะครับ จะได้ดูเนียนๆ ก็น่าจะราวๆนี้นะครับ ในส่วนของความหนาตัวพี่กิฟนะครับ แล้วก็มาเริ่มจากตรงนี้กันต่อนะครับ เอาให้มันหนา หนากว่าตัวนะ พี่ว่าพี่จะทำ ตรงนี้มันหนาเท่าตัวพี่เต้ พี่ว่าจะทำสักสี่นะครับ เพราะพี่เต้มันแค่สามนะครับ มันก็จะดูเท่ากับผมข้างเท่ากับตัวนะครับ ผมพี่ว่ามาให้มันเลยออกมาสักบล็อกหนึ่งน่าจะกำลังดีนะครับ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับ พัฒนาฝีมือนะครับ ไม่ใช่หยุดอยู่กับที่นะครับ ว่าจะเดิมๆกันไปเนาะ อ้อ ถ้าใครจะขอให้ไปทำพี่คนไหนรบกวน เอ่อ ดูสักนิดนึงนะ <laughs> ว่าพี่เขาเล่น Minecraft หรือเปล่านะครับ ก็พี่ก็จะทำได้เฉพาะคนที่พี่ไปขออนุญาตแล้วนะครับ เพราะบางคนพี่ก็ไม่รู้จักพี่ก็ เอ่อ ไปขอเขามาทำสกินไม่ได้นะครับ ก็ขอให้เข้าใจกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าพอดีพี่ไม่กล้าทำคนที่พี่ไม่สนิทนะครับ กลัวว่าเขาจะ อ่า ไม่โอเคกับเรานะครับ ก็นะ ตามนั้น ข้างหน้าดูไม่ล้ำออกมาเลย เดี๋ยวพี่ว่าทำให้มันล้ำออกมาจากเสื้อสักนิดนึงนะครับ น่าจะ น่าจะสวยนะ ตรงแขนเสื้อเนี่ย มันก็ดูเป็นแขนมากขึ้นนะ ผมว่าเราลองลอง เอาพี่กิฟเป็นตัวแบบในการทำแบบใหม่ดูไหม ให้แบบแขนล้ำออกมานะครับ เพราะว่าปกติพี่จะไม่ทำแขนล้ำออกมา ก็ลองตัวพี่กิฟเป็นครั้งแรกละกันนะ <laughs> โอเค ก็มาลองดูกันนะฮะ ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร โอเค ได้แล้วนะครับ เฮ้ย มันดูดี มันดูดีกว่าปกติเยอะเลยนะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะทำแบบนี้ให้หมดเลยดีกว่า นะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับที่ได้มาลองตัวพี่กิฟเป็นครั้งแรก เดี๋ยวไม่แน่อาจจะเพิ่มความหนาตัวพี่กิฟมาสักนิดนึงนะครับ ให้มันดูมีมิติ เพราะว่า พี่ว่ามันดูผอมเกินไปนะครับ ส่วนอันนี้พี่ว่าทำให้มันดูหนาออกมา จะได้ดูแบบ เอ้ย มีไทยออกมานะเว้ย อะไรอย่างงี้ โอเค ต่อมาเรามาทำในส่วน อ่า ส่วนที่ยากที่สุดของแต่ละตัวนะครับ ก็คือหัวนั่นเองนะครับ ยากมากมากเลย <laughs> นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าของพี่กิฟนี่ทำยากขนาดไหน โอเคมาก็น่าจะได้แล้วนะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงส่วนตรงนี้จะเป็นเนื้อเนื้อของพี่กิฟ <laughs> เนื้อคอของพี่กิฟนะครับ ก็อ่าประมาณนี้นะครับ จริงๆมันมี texture สีอีกนะ แต่ว่ามันทำได้เท่านี้นะครับ ก็นะ Minecraft อะนะ ขึ้นชื่อว่าเกม Minecraft มันได้แค่นี้อะเนาะ ต่อมาเราก็มาทำสีผม ชมพูที่ห้อยลงมาตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า มันต้องก่อนนะครับ เพื่อจะได้แบ่งนะครับ ว่าตรงนี้คือส่วนหัวนะครับ จะได้ไม่งง โอเค สีผมพี่กิฟต้องสีประมาณไหนนะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ทำออกมาเลย โอเค นี่ อ่า ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เป็นส่วนผมของพี่ Gibpuri ของเรานั่นเองนะครับ ต่อมาก็ทำเป็นหน้า ซึ่งหน้าพี่กิฟทำยากมาก <laughs> ยากโคตรนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็ น่าจะราวๆนี้นะครับ อ่า ทำได้แค่คร่าวๆนะครับ เพราะว่าเราจะทำเหมือนเป๊ะไม่ได้นะครับ สีมันไม่มี นี่ครับ Minecraft ทำสีเพิ่มให้มันแบบ อาร์ จี บี color หน่อยนะ มีทุกสีทุกทุกแบบนะครับ จะได้ทำออกมาสวยกว่านี้นะครับ โอเค ก็จะได้โครงหน้าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของชั้นที่สาม นะครับ บล็อกที่สามตรงนี้ก็ เลื่อนออกมานะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะห้อยลงมานะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ลองทำตามดูได้นะครับ ใครทำได้สวยกว่าก็เอามาแชร์กันได้นะครับ อ่า ส่วนผมพี่กิฟก็ ราวๆนี้นะ เท่าที่ดูมา ก็ที่เหลือก็เป็นสีเนื้อนะครับ อ๋อ ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่ เว้นไว้ก่อน นะครับ พี่เกียร์จะเป็นตาแบบสามบล็อกนะครับ สีสีสามบล็อก โอเค นะครับ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้หรือเปล่า กูทำอะไรผิด อ๋อ ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ดูขัดขัดเนาะ นี่ นี่ ต้องประมาณนี้แหละผมว่านะ โอเค นี่ได้แบบส่วนหัวของพี่กิฟมาแล้ว แต่แบบยังไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ เพราะว่ามันลงไล่สีไม่ได้นะครับ แต่ลงความหนาได้ ซึ่งเรากำลังจะทำนั่นเองนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ออกมาแบบนี้นะครับ เอ่อ สี่บล็อก ฟึบฟึบ นะครับ อ่ะ สี่บล็อกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ยาวเลยนะ ไม่แน่ใจว่าผมเลยออกมาอีกหรือเปล่า แต่ขอทำเท่านี้ก่อนนะครับ เฮ้ย แบบนี้ได้อยู่นะครับ แบบเหมือนผมมันแบบยื่นออกมานะครับ ดูมี texture ดีนี่ครับ ผมขอเพิ่มตรงนี้ให้มันดู อ๋อ ดูโอเคขึ้นนะครับ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ใช้ได้เลย นี่ ทำยื่นออกมาอีกสัก สักชั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าชั้นเดียวดูผมน้อยนะ นี่ ไม่รู้จะถูกใจพี่กิฟเขาหรือเปล่านะ <laughs> แล้วก็พยายามทำให้เต็มที่แล้วนะ อย่าโกรธกันนะครับ น้องขอโทษ แต่น้องตั้งใจทำให้พี่กิฟมากเลยนะ ขอมา น้องก็ต้องตั้งใจทำให้เต็มที่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาต่อเติมข้างหลังสักนิดหนึ่ง โอเค ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ซึ่งพี่คิดว่าไม่พอ <laughs> ต้อง ต้องยาวกว่านี้นะครับ แต่ว่าขอ ขอสังเกตนิดนึงนะครับ มองมุมข้าง อ่า ตัดสินใจได้แล้ว อ่า โอเค โอเค ทำเหมือนฝั่งนู้นเลยนะครับ ก็ราวๆนี้นะครับ เว้นไว้ประมาณนี้ถูกไหม แล้วก็ยื่นออกมานะครับ แต่ผมคนน่ะ ถ้าจะให้สมจริงคือมันต้องออกข้างๆด้วยเว้ย เดี๋ยวขอลอง เฮ้ย สวย <laughs> สวยเลย จัด เรา เราทำตรงนี้ด้วยดีไหมเนี่ย เฮ้ย เออ เออ ต้องมี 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 มันจะแบบมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ เอาผมยาวอย่างนี้เลยแล้วกัน เราจะไม่ทำเหมือนตัว original มากนะครับ แต่ว่าแบบทำให้มันดูดีขึ้นนะครับ <laughs> จากความสามารถของเรา เท่าที่จะทำได้นะครับ ดูดีขึ้นในที่นี้ไม่ได้หมายถึงดูดีกว่า original นะ ดูดีกว่าการทำแบบเนี้ยใน ในแบบ original ซึ่ง original เราทำไม่ได้นะครับ ก็ทำได้แต่แบบนี้นะครับ ว้าว สวย สวยเลยนะครับ โอเค ซึ่งส่วนตัวนะครับ ยัง ยังไม่พอใจนะครับ เดี๋ยวขอห้อยตรงนี้นิดหนึ่ง เออ ต้องแบบนี้ โอเค เดี๋ยว มันต้องมีความยาวกว่านี้ มันต้องแบบมีอะไรมากกว่านี้นะครับ ผมขอทำตรงนี้ออกมา นะครับ ฟึบฟึบฟึบ อีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ห้อยออกมา นี่ โอเค เฮ้ย ใช้ได้อยู่ว่ะ เออ นี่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  เอ้ย สวยสวยสวย ผม เป็นผมตัวแรกที่ทำสวยมากนะครับ สวยสุดแล้วนะครับที่ทำมา นี่นะครับ ถึงหน้าจะแบบดูไม่ค่อยมีมิติสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเนี่ยสังเกตหน้าแต่ละคนจะไม่ค่อยมีมิติ อ๋อ อ๋อ เราลืม เรารู้แล้วทำไมหน้าไม่มีมิติ โอ้ ชิต รู้ไหมทำไมนะครับ เพราะว่าหน้าทุกคนเขายื่นออกมานะครับ แต่หน้าพี่กิฟเราลืมนะครับ แล้วก็มาแก้นะครับ <laughs> เราต้องมาแก้นะครับ โอเค เราต้องมาแก้ยกใหญ่เลยครับ เราต้องมาแก้ยกใหญ่เลยครับ เฮ้ย ตรงนี้ไม่ต้องยื่นนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ผมว่าไม่ ไม่ยื่นดีกว่า ฮึบ โอเค น่าจะได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ สำหรับ ส่วนตัวคิดว่าไม่มีตรงนี้นะ จะสวยกว่านะครับ ว่าแล้วเราเอาออกครับ เรามองไกลสวยไหมขอแก้อะไรนิดนึงครับเพราะว่ามันไม่โอเคโอเค แบบนี้ก็ดูดีกว่านะครับ ในส่วนตัวของผม ผมคิดว่า มันสวยสวยนะครับ อ่า ตรงผมนี่ผมชอบนะครับ ทำแบบโอ้โห ดูมีมิติมาก โดยเฉพาะข้างหลังนี่โอเคเลย ข้างหน้านี่ค่อนข้างทำยากนิดนึงนะครับ แต่ก็นะครับ ได้ผลออกมาเป็นที่น่าค่อนข้างพึงพอใจนะครับ สำหรับผมนะครับ ยังไงก็ใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับ เข้ามาร่วมสนุกกิจกรรมส่งสกินกันนะครับ นี่นะครับ ก็ได้เหมือนน้องคนนี้นะครับ ที่ได้มาออกคลิปนะครับผม นะครับ ยังไงก็นะครับ ใครอยากให้ทำอะไรนะครับ ลองเม้นเอาไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ ยังไงก็ลากันไปก่อนครับผม บ๊ายบาย